ช่างพงนะครับมาตรวจงานนะครับ
ตรวจงานตรวจงาน เป็นห่วงอยู่เมื่อคืนฝนตกนะ เดี๋ยวเราจะทำรางน้ำตรงนี้นะ
แต่ว่ามัน เหมือนมันจะมันมีไม้กวาดอันหนึ่งอยู่ข้างในแต่มันเปียกมันสาดบ่
อืมมันสาดมันสาด
อืม
มันตกมานี่เด้ตกลงมานี่
อ๋อกระเด็นเนาะ
ประเด็น
สแลบ
เดี๋ยวเราจะทำรางน้ำนะพี่น้องตรงนี้นะก็จบปัญหา
อ๋อทำอ่างน้ำ
อืม เดี๋ยวเอารางน้ำด้านโน้นลุงว่าจะเอารางน้ำมาใส่ด้านนี้
มาใส่ทางนี้ ช่างพงว่าตรวจงาน
โอ้ โอเคนะฮะไม่มีขังนะปกติน้ำจะขังบริเวณนี้นะ
ใช่ใช่ปกติน้ำจะขัง
เอ อฝนตกทีไรน้ำขังตรงนี้ทุกที
ยังว่าแก้ไขได้แล้ว
อืมอืมแจ๋ว
เดี๋ยวเจ้า
นะ
ฝีมือช่างพงนะครับ
ผ่านผ่านผ่าน
จะจับระดับบ่
ผ่าน นะบอยจับเด้
เอาลาดเลยเนาะ
ลาดเลย
อืม
ขนาดมันมันตกลงตรงนี้เนาะตรงอ่าแผ่นสังกะสีตรงนี้นะครับแต่ไม่เปียกนะเพราะไม่มีน้ำขังนะมันไหลลงมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยว
ผ่านผ่าน
อืม
อืมครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกัน เอ้า อันนี้ก็ยังไม่แกะแบบออกเลยนะแกะแบบออกก่อน
เสาเนาะอ๋อเทเทเพิ่มบ่
อืม
เทหัวบ่
แม่นแกะแบบออกก่อน
โอ้โอ้กล้องงามแต่ว่า
อ่า
อืมอ๋อเสริมหัวขึ้นไป
เสริมหัวเสริมหัวนี่ไง
ทางคุณได้เสริมบ่
ฮะ
อ๋อเสริมข้างหนึ่งทางคุณค่าเล็กอะนะ
ลุงว่าลุงสิเสริมทุกต้นละมั้ง
อ๋อโอบไอโอบเล็กบ่
อ่า เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดบัวเด้
โคมไฟ
อ่า
โคมไฟบ่
เพิ่นจักเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเฮ็ดบัว
ใส่โคมไฟบ่อ๋อทางนี้เสริมแล้ว
เออยังไง
อ๋อทางนี้เสริมแล้ว
เนาะ
อ๋อเสริมไปทางนู้นใส่โคมไฟนะสวยเลย
ลุงว่าลุงจะใส่บัว
อ๋อ เป็นดอกไอ้บัวไอ้
เออเออแมน
บัวครอบเนาะ
แมนแมน
นี่โครงการลุงโอ้หัวกัน สังเกต
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะทำการฉาบนะ
ฉาบตรงที่ก่อเมื่อวานเนาะ
ครับ ที่ก่อนะฮะยังไม่ฉาบหลายที่เลย แล้วก็ตรงช่องตรงนี้นะลุงจะใส่บล็อกแก้วนะครับแต่ช่องแคบๆนี้เอาไว้ให้ให้พี่ชัยลงนะครับถ้าผมลงไป
<laughs>
ขึ้นไม่ได้นะฮะ
ติดท้อง
ติดพุงนะครับ
ตรงนี้ต้องฉาบแล้วนะ ข้างในอะ
ใช่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนะวันนี้แปลกใจนายโพธิหายไปไหน
ไปลง
สงสัยไปลงคลิปเนาะ
<laughs> ไปลงไปลง นี่รถสามล้อจอดอยู่นะ
เออสามล้อจอดอยู่เนาะ
กวนในปะ
ไปกวดในก่อน
อ่ากวนในอะนะ บุกบ้านในนะครับ
อืมนะฮะ
ขึ้น ขึ้น นั่งขึ้น
เฮ้ย อะไร โอ้เดินมาหาไม่ได้นะฮะพี่น้องเนาะจะมาสอบถามนิดนึงนะฮะว่าเป็นไง
ขึ้น
ก็ดีครับผม
ไปเฝ้าดูไหมมวลน้ำมหาศาล
เมื่อคืนว่าจะออกมาดูอยู่มวลน้ำมหาศาลแต่ว่าไม่ได้ออกไป
มันหายไปไหนหมด อะ อ่า
สรุปก็คือยังไม่ได้อัปเดตให้ดู
ยังไม่อัปเดตเลย
ตั้งแต่ทำร่องน้ำใหม่ที่บ้านลุงยังไม่ได้อัปเดตว่าน้ำมันไหลเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมจะถ่าย
ต้องดูตอนฝนตกใช่ไหม
ให้ดูอีกทีตอนฝนตก
อืม
อะตอนนี้ฝนตกเมื่อคืนโอ้ยง่วงมากเลย
อืม มา
อะเที่ยงคืนแล้วโอ้ยไม่ไหว
อากาศน่านอน
มันไม่ไหวมันดึกเกิน
ไปเบิ่งแล้วมึงยานี่
เออตรวจสอบแล้วช่างพง
บ่มี
มันไม่น้ำมันไม่ไหล
น้ำ
เอาอย่างนี้ เราทำท่าเอาน้ำไป
จะคุ
สัก อ่ากะละมังหนึ่ง
มาไหลแล้ว น้ำมันไม่ขัง โอเคแล้ว ปกติฝนตกเท่านี้น่ะ
มันมันยังไม่เห็นไง มันยังไม่มีคลิปไง
โอ้
มันต้องเป็นคลิป
โอ้ต้องไปคลิป
ออกมา FC ได้ดูได้เห็นว่าฝีมือช่างพงเนี่ยแจ๋ว
เออ
อ่า
ไม่ไม่แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันมันไหลเพราะปกติน้ำมันจะขังตรง
เนาะ
เดี๋ยวรอฝนตกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู
ตรงรางไอ้เลื่อนอะ
เหรอ
ใน FC ทุกท่านไม่ต้องห่วงนะ ผมจัดแน่นอนมวลน้ำมหาศาลไหลตามตรอกออกตามประตูแล้วเรียบร้อย
อืม วันนี้จะเข้าไปคุยกับลุงไหม
คาดว่าวันนี้น่าจะได้คุยครับ
อืม
จะได้คุยกับลุง
ใจเอ็มรู้ข่าวยัง
ยัง
โอ้
เอาเล่าจักหน่อยนะ
ในโพธิจะมอบที่ดินให้ลุง
อ๋อ อันนั้นได้ดูคลิปอยู่
เออ
มอบเลยเหรอ
เหรอ
ที่ว่าพ่อ
เอา ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
เออ
ที่ว่าพ่อให้ให้ไปอยู่ฟรีน่ะ
ใช่
ได้ดูคลิปในโพธิอยู่
พออยู่ฟรี เป็นที่ดินมีกรรมสิทธิ์เนาะมันก็น่าจะเหมาะสม แต่แต่พูดถึงเอาจริงๆเลยนะ ในความคิดของผมน่ะ อยากให้ลุงอ่ะ มีที่เป็นของตัวเองที่เป็นเป็นโฉนดมากกว่า มันจะได้ยั่งยืนกว่านะ
อืม
อย่างของอยากไปอยู่ของพ่อเนี่ย ก็ยังไงมันก็ไม่ใช่ของลุงอีก มันก็ลำบาก อยากให้ลุงแบบเป็นของเจ้าของแบบ
อืม
เต็มเต็มร้อยไปเลย
ซื้อซื้อนะ
ใช่แบบเต็มเต็มร้อยไปเลย แบบลุงจะทำอะไรก็ได้ไง
อืม
เออ มันก็
ก็ก็ยกให้เลย
อ่าใช่ฮะ
อ้าวเหรอ
ยังยังไม่ได้แบ่งเลย
โอเคนะฮะ ทุกท่านก็เป็นก็เป็น
บกม่วงกินวะเนี่ยล้นหลายฮะ
เอาม่วงเอากินได้ผู้ใดอยากกินนะ
เจอกันใหม่ใน
เขียวเสวยป่ะ
ต่อไปเนาะ
เออเป็นอะไรนะ มันมันมันอ่ะอารมณ์ม่วงอะไรโบจัก มันแซ่บอยู่แล้วล่ะ
อืม
เออเพราะนั้นก็เนาะอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรเช้านี้ ลุงก็น่าจะทำออฟฟิศต่อวันนี้ลุย
อืม เราก็เก็บบรรยากาศ
หมอมอแม่แม่ๆไปเรื่อยๆเนาะ
หมอแม่แม่อยู่กับนายโพธิเนี่ยครับ
ครับผมอืมบรรยากาศฝนตกไหมวันนี้จะว่าคอยว่ามันไม่น่าจะตกแล้วนะ
สงสัยอยู่
น่าจะแดดออกนะ
แต่ถ้าตกก็เป็นกลางคืนนั่นแหละกลางวันนะ เดี๋ยวฟ้าเปิดแล้วเนี่ย
ฟ้าเปิดแล้วเนาะ
โอเคนะครับผม
อ่ะนี่ก็
อัปเดตล่าสุด นี่พี่แอนครับ ล่าสุดหน้าบ้านลุงพลเนาะทีมลำก็เตรียมลำนะครับ นางลำนายลำหลายท่านเลย โอเคนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ